สวัสดีครับ FC พบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม วันนี้ FC อยากดูลำโพงแบบมีรีโมทครับผม มารีวิวให้ดูว่าการใช้งานมันใช้อย่างไร ใช้แบบไหน อ่ะลักษณะครับผม ก็จะมีเสาสัญญาณอากาศ นี่นะ มีของแท้ครับผมงานค่อนข้างละเอียดมีน้ำหนัก แบตลูกใหญ่ครับผมก็เลยมีน้ำหนักนะบางทีว่า FC ทำไมมันหนักมันหนักลูกแบตเตอรี่ครับผมใช้ได้นาน แบตอึดแบตทนครับผมและก็รับสัญญาณได้ 1,000 เมตรตามที่เขียน เวลาต่อจริงๆ ต่อนกต่อไก่ไม่น่าจะถึง 80 เมตร เอาที่ระยะสายตาเรามองเห็นครับผม มาดูในกล้องว่ามีอะไรบ้าง มาเปิดกล่องขึ้นมาครับผม ก็จะมี รีโมท อันนี้คืองานละเอียดนะครับผมนะ ค่อนข้างเนียนครับผม อันนี้คือของแท้มีรีโมทแล้วก็อะแดปเตอร์รูกลมสายชาร์จแบบกลม มีไฟบอกสัญญาณไฟเข้าไฟออก แล้วก็มีสาย สะพายกับตัวลำโพงต่างหากครับผมเนาะนี่ สายตัวลำโพงต่างหากแล้วออกมาให้ดูครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานครับผมใหม่ๆ ตัวหนังสือชัดเจนครับผมมีบลูทูธ เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ด้านนี้ก็คือปุ่มเปิดด้านนี้ครับ ไฟจะมี โชว์ สัญลักษณ์แบตเตอรี่บอกด้วยครับผม อันนี้ก็คือใส่ไมค์เป็นรูปไมค์ครับผม แล้วก็มีที่แขวนเอวเหน็บเอว ตัวนี้เป็น Echo Volume เปิดไมค์ แล้วก็เสาสัญญาณ เดินหน้าถอยหลังมีวิทยุ AM FM แล้วก็ตัวนี้คือแฟลชไดรฟ์ครับผมแฟลชไดรฟ์ก็คือจะเป็นชิ้นนี้ นี่นะเอาดูตากล้อง ลงเสียงนกเสียงไก่ เสียงกระรอกกระแต แล้วแต่ FC ชอบครับผม อันนี้คือแยกครับผมชิ้นงานตัวนี้แยกแล้วก็ใส่ memory ด้านนี้ครับผมดูด้านข้าง ด้านข้างจะเป็น memory ดำๆเล็กๆครับผมเนาะหลายท่านก็คงรู้จักอันนี้ก็คือ USB อันนี้ตัวชาร์จตัวนี้เวลาชาร์จไฟก็ชาร์จด้านข้างตัวนี้ครับผม นะตัวนี้ครับผมเสียบรู แล้วก็ต่อไป ก็จะมีกระเป๋า มีสายสะพายให้เรียบร้อยมีจุดลำโพงออกตาข่ายดำตัวนี้ครับผมนะ แกะมาให้ดูก็คือนี่ ตัวนี้ก็ต่างหากนะตัวนี้ก็คล้องนี่ครับผมสายดำก็คล้องนี้ แต่ชอบแบบ เอาไปพกพาแบบว่าเอาไปต่อก็จะเป็นตัวนี้ ใส่เข้าไปเป็นกระเป๋านะผมนะเอาดูครับ รีวิวอย่างละเอียดเลยเข้าไปจุดนี้ เวลาใช้งานครับผม แล้วก็มี นี่นะก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้อันนี้ก็เป็น แบบตุ๊กแกครับผมแกะปิดเปิดได้ แล้วก็สะพายเวลาไปใช้งานจริงๆครับผมแล้วก็สายยืดหยุ่นได้เอาแบบสะพายยาวๆก็ได้นี่ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ไม่ต้องเอาใบไม้มุมใบไม้ไปปิดครับผมวางต่อเลยอ่ะมาดูวิธีการใช้งาน อันนี้คืออุปกรณ์ในกล่องนะครับนะก็จะมีแบบนี้ นี่นะ สายเล็กก็ต่างหาก นะ ส่วน Memory USB แยกครับผมลงให้5เสียงมีเสียงนกเสียงไก่แล้วแต่ FC จะเอานะครับผมนะ อยากได้เสียงกระรอกกระแตหรือไก่ปงไก่ป่าได้ครับผมมาดูการใช้งานครับผมตัวนี้ดึงเข้ามารีโมทควบคู่ได้ทุกตัวนะครับผมนะรีโมทนี้คือ สามารถใช้กับร่วมกับตัวนี้หรือตัวนี้ใช้ด้วยกันได้ครับผม ดูลักษณะการใช้งานครับผมมีบลูทูธ มี FM AM เดินหน้าถอยหลังมีกดค้างกด stop ครับผมสมมุติว่าเปิดไว้เมมตัวนี้ USB มี5เสียง เราจะต่อเสียงไก่ป่าเราก็เปิดเสียงไก่ป่า เปิดให้ได้ยินก่อนแล้วมากดล็อกครับผม มันจะเล่นวนเสียงนี้โดยตรง ถ้าไม่ชอบเราก็มา กดเลื่อนไปเสียงนี้แล้วก็กดล็อกเสียงครับผม แล้วก็ไปต่อแล้ว volume สามารถควบคุมรีโมทได้ตรงนี้ครับผมกดปิดกดเปิดแล้วก็ เพิ่มเสียงกดเพลงเดินหน้าถอยหลังอยู่ในรีโมทเลยระยะไกลเราจะได้เปรียบแล้วเวลาเราไปนั่งต่อไก่เราจะไม่เปิดเสียงตัวนี้ก่อน อ่ะวิธีการใช้งานครับผม รีวิวก็คือเปิดตัวนี้นะมุมขวาครับเปิดตัวนี้เป็นไมค์เสียงไมค์เสียง Echo สมมติว่าเสียบ USB ไปตัวนี้ผมใช้ memory เข้าไปด้านข้างครับผม เป็นเสียงนกเสียงเดียวก็เลยไม่สามารถจะเลื่อนให้ดูว่าเป็นเสียงนู้นเสียงนี้ได้ก็จะเปิดเสียงเดียวเปิดขึ้นเลย FC ไม่ต้องตกใจนะครับนะเพราะว่ามันจะไม่ดังเลยนะ มันจะมีสถานะบอกไฟโชว์ขึ้นว่าแบตเตอรี่ อันนี้คือความใช้งานเปิดสักครึ่งหนึ่งครับผมถ้าเกิด เปิดสุดมันจะเกินเสียงเลเวลของนก ที่ว่านกร้องขนาดนี้มันจะดังกว่ามันดังกว่าครับผมถ้าเปิดเอาเปิดสักครึ่งหนึ่งครับผม มาก็กดเปิดสักครึ่งหนึ่งมันจะไม่ดังเลยนะถ้า จะเล่นเลยก็เรามากดริมกดตรงนี้ก็ได้ครับผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้รีโมทถ้าอยากฟังเพลงหรือขี้เกียจมากดรีโมทก็กดตรงนี้ก็ได้ครับ นะ ให้เข้าใจความละเอียดการใช้งานนะครับเนาะเอาขอปิดก่อนแล้วก็มาเริ่มใหม่ตัวนี้ใช้งานรีโมท เปิดค้างไว้ก่อน สักครึ่งหนึ่งครับผมขนาดที่ว่าเสียงนกร้องก็จะประมาณครึ่งหนึ่งถ้าเปิดเกินมันดังเกินแล้วก็ขึ้นมาข้างบนครับผมแล้วก็วิ่งไปแอบ พร้อมที่จะจุดพร้อมจุดที่ว่าเราวางนกวางไก่แล้วเนาะ เราก็มาดึงเสาสัญญาณตัวนี้ขึ้นแล้วก็ตัวนี้ขึ้น นะ แล้วก็จะด้านข้างครับผมเผื่อ FC หาจุดที่เปิดไม่เจอครับผมว่าเปิดยังไงเนาะครับมีฐานในตัวครับผมก้อนขนาดเล็กครึ่งหนึ่ง เป็นก้อนเล็กๆครับผมไม่ยาวนะฐานเล็กแต่ว่าเป็นก้อนสั้น 23 โวลต์ ด้านข้างนี้ครับปุ่มเล็กๆนี่นะมองเห็นไหมครับ นะกดตัวนี้ขึ้นก่อนครับ เนี่ยด้านข้างเผื่อหา เปิดยังไงมี FC ถามอยู่ มาดูครับผมวิ่งไปแอบแล้วครับผมเปิดตัวนี้ค้างไว้แล้วนะนี่ ค้างไว้ครับผมก็วิ่งไปแอบครับแอบที่เราสายตาเรามองเห็นว่านกมันมาหรือไก่มันมา แล้วก็มากดตัวนี้ครับ กดเลย ไฟยังไม่ขึ้นครับ เนี่ย ไฟจะขึ้น แล้วก็กดหยุด สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงครับผมลดเสียง ลดเสียงครับผมโอ้ยอันนี้เปลี่ยนเป็น AM FM ครับลืม นะครับผมลดเสียงอันนี้ volume อันนี้เพิ่มเสียงผมไปกดข้างบนครับผมพอดีเปลี่ยนเป็น FM ลดเสียงแล้วครับ เนี่ย กดย้ำๆครับผมเพิ่มเสียงขึ้น เนี่ย มันจะมีไฟบอกถ้าเรากดมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ ขอไม่ดังสักเท่าไหร่ แล้วก็กดหยุด เดินหน้าถอยหลังครับผมจุดนี้ รีวิวให้ดูครับผมการใช้งานถ้าว่าเราชอบเสียงนี้แล้วก็มาเราเปิดเสียงนี้เราล็อกไปเลยครับผมกดปุ่มล็อกครับผม กดตัวนี้นะอันนี้คือเล่นวนครับผมนี่เล่นวน นี่เล่นวนคือเสียงเดียวครับผมสมมติว่า USB ตัวนี้มี5เสียงเราชอบเสียงไก่ป่าแล้วก็กดเปิดให้เป็นเสียงนกหรือเสียงไก่ป่าก่อนที่เราชอบแล้วก็มากดล็อกจุดนี้ครับผมมันก็จะเล่นเสียงเดียววน สมมติข้อดีของการใช้ลำโพงฟังก์ชันตัวนี้คือครบเลยครับผมมันจะไม่ข้ามไปเพลงอื่นหรือเสียงนกอื่นครับผมเนาะ คือกดล็อกถ้าเรามากดแก้ไขตัวนี้ก็คือมันจะเล่นไปเสียงอื่น โอเคครับข้อดีตัวนี้ใช้ดีแบตอึดแบตทนครับผมเนาะ FC รุ่นมีรีโมทรีวิวให้ FC ได้รับชมเผื่อ FC สนใจนะครับเนาะก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทาง LINE ครับผม 0854653068 ครับผมแอดไลน์เพิ่มเพื่อนหลานบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผมฝากขอบคุณครับผมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมและติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเลยมาครับผมที่ให้กำลังใจโอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณครับ ไป